ครับมาดู lab 1 ตอน 2 กันนะครับ ให้สาเปิด โปรแกรมขึ้นมาได้เลย จาก lab ของเราก็คือให้เราเพิ่ม Cisco Router 1841 Router คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก 1841 แล้วก็คลิกลงไป หลังจากนั้นให้ดับเบิลคลิก เข้าไปที่ เราเตอร์เมื่อกี้ หรือว่าคลิกธรรมดาได้ครับ แล้วไปที่ CLI CLI ก็คือ เป็นหน้าที่เราจะ พิมพ์คำสั่งเพื่อที่จะโปรแกรมหรือ เรียกกันว่า config ให้อุปกรณ์ทำงานตามที่เราต้องการนั่นเองครับ นี้เขาถามว่า จะใช้ การ configuration แบบ ถามตอบไหม เราบอกว่า no ครับ เราจะพิมพ์ config เอง แล้วก็ enter ไปทีหนึ่ง จากใบงาน lab ของเราให้เราพิมพ์คำสั่งว่า en นักศึกษาสามารถกดแท็บก็ได้นะครับ การกดแท็บ การพิมพ์คำสั่งบางตัวแล้วกดแท็บ จะทำให้ ตัวเราเตอร์เนี่ยเพิ่มคำสั่งที่สมบูรณ์ให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์คำสั่งให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ enable ก็คือการเข้าสู่โหมด enable หลังจากนั้นถ้าเราจะ config อะไรได้เนี่ย ต้องเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด config terminal config ผมจะพิมพ์คำว่า config แล้วกด tab แล้วก็เว้นแล้วก็ ter แล้วก็กด tab เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่า คำสั่งที่ผมพิมพ์จะไม่เต็ม ผมจะกด tab จะทำให้ตัวเราเตอร์เนี่ยเติมคำสั่งให้เรา เติมคำสั่งที่สมบูรณ์ให้เรานี่เอง แล้วก็ค่อยกด enter อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตดูว่า เราจะเข้าสู่โหมด config แล้ว ฉะนั้นตรงวงเล็บ เราจะเห็นว่าเขียนคำว่า config ไว้ หลังจากนั้น ถ้าเราต้องการที่จะออกจาก โหมด config หรือโหมด enable ก็ให้พิมพ์คำว่า exit ออกไป นี่ก็คือออกจากโหมด config ละ ถ้าต้องการที่จะออกจากโหมด enable อีกก็กดพิมพ์ที่หนึ่ง exit ออกไปเรียบร้อย นี่ก็เข้าสู่ ตัวหน้า โหมดทั่วไป โหมดทั่วไปของเรา อันนี้ก็คือวิธีการ เข้า เข้าออกโหมด เข้าออกโหมดต่างๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำการ config ชื่อให้กับตัวเราเตอร์กัน จะ config ชื่อได้ต้องเข้าสู่โหมด config ก่อน ฉะนั้น enable en แล้วก็กด tab enter ไปแล้วก็ conf กด tab มา ter กด tab enter ไปคำสั่งในการตั้งชื่อให้เราเตอร์ก็คือ host name พิมพ์ hos กด tab ได้เลย จากใบงานเราก็คือให้ตั้งชื่อว่า Cisco enter ไปก่อน เรียบร้อย หลังจากนั้น เราจะตั้ง password ให้กับกรณีที่เราล็อกอินเข้ามาให้พิมพ์ password ก่อนเพื่อความปลอดภัย ก็พิมพ์ว่า line console console ก็คือเป็นการเชื่อมต่อสายหน้าเครื่อง ก็คือเวลาเราไป config อุปกรณ์จริง เราจะมีสายคอนโซลเชื่อมต่อไปที่เราเตอร์แล้วก็ต่อกับโน้ตบุ๊กเรา line console 0ปึ๊บเราจะตั้ง password ว่า Cisco 123ปึ๊บบอกว่าlogin login tab เรียบร้อยก็คือตั้งชื่อเราเตอร์ของเราชื่อว่า Cisco แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้ามาก็คือCisco 123 เรียบร้อย หลังจากตั้ง password ในการเข้าเครื่องแล้วเนี่ย ต่อมาออกจากบทนี้ก่อนหาอยู่ในโหมด config ต่อมาเราจะตั้ง enable password เพราะฉะนั้นเราจะมี 3 โหมดนะครับ พอเราเข้าเราเตอร์ครั้งแรกเนี่ย จะเป็นโหมดธรรมดาทั่วไป ถ้าเข้าโหมด enable ต้องพิมพ์คำว่า enable ก็จะมีคำสั่งให้เราใช้งานได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะ config อุปกรณ์ ก็ต้องพิมพ์คำว่า config terminal ก็สามารถที่จะ config interface หรือ password ต่างๆ ให้กับอุปกรณ์ได้นั่นเอง ทีนี้เรากลับมาที่โหมด config เราจะตั้ง password ให้กับ enable password enable password เราตั้งว่า ccna 123ปึ๊บอันนี้คือถ้าใช้คำว่า enable password เราตามด้วย password password เราจะไม่ถูกเข้ารหัส เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เข้าเราเตอร์ได้แล้ว แล้วสามารถโชว์ config ได้เนี่ยก็จะเห็น password เรา ในกรณีที่เราจะตั้ง password เพื่อที่จะให้ password เราถูกเข้ารหัสกรณีที่เขาโชว์ config ดู เราจะใช้คำสั่งว่า enable แล้วก็ secret แล้วก็ตามด้วย password เรา เช่นตั้งว่า cttc 123ปึ๊บเรียบร้อย อันนี้คือเป็น Password ที่จะถูกเข้ารหัส กรณีที่คนเข้าเราเตอร์ได้แล้ว จะโชว์ดู config จะไม่เห็น password ของเรา เพราะว่าถูกเข้ารหัสไว้แล้วนั่นเอง ต่อมาเพื่อทำการตรวจสอบว่าที่เราตั้งไปเนี่ย ใช้งานได้จริงไหมออกจากโหมด config ไป ออกไปก่อนปึ๊บenter ไปปึ๊บสังเกตเห็นว่าจะให้เราใส่รหัสผ่านละ เพราะฉะนั้นรหัสผ่าน Line Console 0 ของเราคือ Cisco 123 123 เข้าไปแล้ว ส่วน enable password ของเรามีอยู่ 2 อัน ก็คือมีตัวที่เข้ารหัสและไม่เข้ารหัสเดี๋ยวมาลองดู en ลองใส่ตัวที่ไม่เข้ารหัสก็คือ ccna 123 เข้าไม่ได้ลองใส่ตัวที่เข้ารหัสก็คือ cttc 123โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้ง password enable password แบบเข้ารหัสด้วยแบบไม่เข้ารหัสด้วย ตัวเราเตอร์เองจะเลือกใช้ password ที่ถูกเข้ารหัสนั่นเอง เข้าได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เรามาลองสร้าง user ดู สร้าง user เพื่อที่จะให้กรณีที่เรามีเราเตอร์เนี่ยเรา manage หลายคน เราจะสร้าง user password ให้แต่ละคน จะได้รู้ว่าใครเข้ามาทำอะไรตอนไหนบ้าง ก็จะสร้าง user ต้องเข้าสู่โหมด config นะครับ config terminal แล้วก็ line console console 0 เราจะเข้าสู่ line console 0 ก่อนเพื่อที่จะบอกว่า login local หมายความว่า เราบอกว่าเราจะใช้ user ที่อยู่บนตัวเราเตอร์เองนะ หมายความว่าเราเตอร์เนี่ยสามารถที่จะไปอ่าน user จากที่อื่นได้นั่นเอง แต่กรณีนี้เราบอกว่าจะใช้ user ที่อยู่ในตัวมันเอง เดี๋ยวเรามาสร้างกันอีกทีหนึ่งนี่คือบอก line console หรือบอกเราเตอร์ก่อนว่าจะให้เช็ค user จากตัวมันเองนั่นเองเสร็จแล้วก็ออก exit ออกไป แล้วก็สร้าง user อยู่ในโหมด config อยู่นะครับ username cttc password ccna 123เรียบร้อย เพื่อเป็นการทดสอบดู ลองออกดูปึ๊บออกเธอมันจะให้เราใส่ password ใส่ username ละ ก่อนหน้านี้จะให้ใส่แค่ password เนื่องจากว่าไม่มี user อยู่ในระบบ กรณีนี้คือมี user อยู่ในระบบละ ก็ให้เราใส่ username นั่นเอง เราใส่ว่า cttc เมื่อกี้ password ก็คือ ccna 123สามารถเข้าได้เรียบร้อย ฉะนั้น อันนี้ก็คือให้รู้ว่าวิธีการเข้าสู่โหมดต่างๆ แล้วการ config password แล้วก็การสร้าง user นั่นเอง ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ